สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับโมสหยิบมาเป็นเจ้าตัวรถ TOYOTA LEGENDER นะครับผมสำหรับคันนี้เป็นตัวรุ่น 2.4 ขับ 2 นะครับผมเป็นตัว MNC Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เลขไมล์นะครับเขาขับใช้งานไปน้อยมากๆนะครับผมสำหรับคันนี้ขับไปเพียงแค่ 41,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ตัวรถเป็นปี 2023 นะครับจดใช้งานรถปี 2024 เลยนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับโมดจะพามาชมภายในภายนอกกันก่อนเดี๋ยวราคานะครับโมดจะบอกในระหว่างคลิปกันเลยนะครับมาเริ่มกันจากด้านตัวโคมไฟหน้านะครับผมเขาจะมาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้า Double Projector แบบนี้แล้วก็ไฟ LED Daytime Running Light นะครับด้านล่างเป็นตัวไฟตัดหมอกนะครับแบบ LED ออกศูนย์ออกโรงงานนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดนะครับผมตัวโลโก้นะครับ Toyota ครอบแก้วแล้วก็ตัวกล้องมอง 360 องศานะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวล้อนะครับผมเป็นล้ออลลอยแม็กขอบ 20 นะครับลายออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะครับแล้วก็รัดมาพร้อมกับเป็นตัวดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับเป็นยางปีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผมส่วนหลังคานะครับผมจะเป็นตัวสีดำเงานะครับหล่อๆแบบนี้ไฟเลี้ยวปลายกระจกมีให้เรียบร้อยแล้วก็ตัวกระจกข้างนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวหลังคาเลยสีดำเงาหล่อๆนะครับตัวกล้องด้านข้างก็มีให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับผมมือจับประตูปิดเปิดแบบโครเมียมทั้งหมด4บานกันศาสตร์4บานนะครับออกศูนย์ออกโรงงานนะครับผมแล้วก็ตัวกระจกข้างเขาจะมีเป็นตัวเซ็นเซอร์ BY SPORT นะครับเตือนวัตถุเข้าใกล้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวรุ่น Minor Change นั่นเองนะครับตัวพลาสติกกับบันไดยังติดอยู่เลยนะครับผมคันนี้นะครับเทียบเท่าสภาพป้ายแดงได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะใช้งานไปค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับตาคู่หน้าเลยนะครับทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับเบาะเป็นตัวเบาะสีดำตัดสีแดงนะครับตัดขีบสลับกับสีแดงแล้วก็พวงมาลัยนะครับผมเป็นแบบ multifunction แบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีเป็นตัว Cruise Control นะครับให้เรียบร้อยแล้วก็ตัว Paddle Shift นะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับเลขไมล์คันนี้ขับใช้งานไปเพียงนะครับ 41,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมหน้าจอนะครับผมเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วทัชสกรีนขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวแอร์ปรับแยกส่วนอิสระซ้ายขวานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวรุ่น Minor Change นะครับตัวใหม่นะครับแล้วก็ตัว Wireless Charger กันชาร์จไร้สายนะครับผมแล้วก็ ตัวเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับปุ่มปรับโหมดนะครับ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเบาะภายในก็ค่อนข้างที่จะสภาพดีมากๆแล้วก็ใช้งานไปน้อยมากๆเลยนะครับผมเพดานนะครับผมตัวฝ้าเป็นสีดำแล้วก็แอร์ราว3ตอนนะครับจุดชาร์จ power outlet แล้วก็หัวชาร์จปลั๊กอเนกประสงค์นะครับผม ตัวพลาสติกกับบันไดยังติดอยู่ทุกมุมเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะออกใช้งานเลยนะครับ แล้วก็ตัวดิสเบรก4ล้อนะไฟท้ายนะครับผมแบบ Full LED แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝาท้ายนะครับใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับผมเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ เบาะแถวที่ 3 ก็สามารถพับขึ้นไปพับลงมาแบบนี้ได้บรรจุของสัมภาระบรรจุผู้โดยสารได้ หรือว่าท่านใดที่มีสัมภาระเพิ่มเติมก็สามารถพับแขวนขึ้นไปได้เลยนะครับ ตัวบอดี้รถเดิมๆโครงสร้างรถเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับผมหัวน็อตครับผมไม่เคยมีรอยแกะรอยขันหรือรอยถอดนะครับผมมดพามาดูชมทุกซอกทุกมุมเลยนะครับผมคันนี้เป็นรถบ้านรับจากมือเจ้าของเลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่ครับผมเป็นตัวPPV 7 ที่นั่งเจ้าตลาดนะแล้วก็คันนี้นะครับผมเป็นตัว 2.4 ขับ 2 ปี 2023 จดใช้งานรถปี 2024 นะครับราคาโปรโมชั่นตั้งขายพิเศษสุดๆเลยเพียงแค่ราคา 1,259,000 บาทเท่านั้นนะครับผมย้ำว่า 1,259,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับผมหรือว่ามองหาอยู่นะครับผมเป็น Legender สีขาวหลังคาสีดำนะเป็นตัวรุ่นโฉมปัจจุบันนะครับผมมดแนะนำเป็นคันนี้เลย ไม่ว่าจะซื้อเงินสดนะครับผมหรือว่าจะจัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดคุยราคาต่อรองราคานะครับหน้างานเคส by เคสได้เลยลองเข้ามาดูรถตัวจริงชมรถตัวจริงกันก่อนนะครับผมช่วงนี้ Fortuner โฉมนี้นะฮะตัว Legender นะครับผมปี 2020 ขึ้นไปเป็นตัวนี้เลยนะครับเข้ามารัวๆเลยนะครับสำหรับเต็นท์มดนะครับผมลองเข้ามาดูเข้ามาชม หรือว่าเข้ามาทดลองขับรถตัวจริงกันก่อนได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์นะทักมาปรึกษาสอบถามรายละเอียดเอกสารเกี่ยวกับอาชีพเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม เบอร์โทรมดโดยตรงเลยนะครับผมเป็นเบอร์ 098490 นะครับ 2739 นะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเบอร์ 098490 นะครับ 2739 นะครับผมยังไงวันนี้โมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ